สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาถึงคลิปที่แปดกันแล้วนะคะ งวดนี้ดูกันมาตั้งเจ็ดคลิปแล้วนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ค่ะ มีเลขในใจกันหรือยังคะ งวดนี้เลขอันน่าจะเยอะนิดนึงอะนะคะ ยังไงแอดก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะหาทางซื้อจนได้ใช่ไหมคะ สำหรับความฝันที่นำมาเล่าค่ะ ก็มาจากทุกช่องทางโซเชียลที่เราแชร์กันเอาไว้อยู่แล้วนะคะ แอดขออนุญาตนำมาสรุปให้เพื่อนๆฟัง เพื่อหาตัวเลขหาแนวทางในการเสี่ยงโชคต่อค่ะ ขอบคุณเจ้าของความฝันทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ ไปดูฝันที่หนึ่งกันเลยค่ะ ฝันที่หนึ่งนั้นเป็นฝันจากแม่บัว ช่องเขยอีสานใต้ค่ะ แม่บัวเป็นคนฝันแม่นติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะคะ มีหลุดไปบ้าง แต่เดี๋ยวก็เข้าใหม่ค่ะ งวดนี้ค่ะ แม่บัวฝันว่ามีเด็กสองคนเดินถือกล่องข้าวมาให้ค่ะ บอกว่าเอามาให้ยายกิน ใกล้จะถึงวันเกิดยายแล้ว ผู้ฝันก็นั่งคุยกับเด็กนะคะ คุยกันเป็นภาษาเขมร เด็กทั้งสองนั้นน่าจะเป็นวิญญาณผีเด็กเขมรที่เสียชีวิตบริเวณป่ายางค่ะ ป่ายางที่แม่บัวเขาทำงานอยู่ตรงนั้นนะคะ ผีเด็กถามยายว่าไม่กินข้าวเหรอ ยายบอกว่ามันดึกแล้ว แล้วเด็กก็บอกว่าดึกอะไรนี่มันแปดโมงแล้วนะ จากนั้นแม่บัวก็สะดุ้งตื่น แม่บัวตีเลขฝันนี้นะคะ เป็นวันเกิดตัวเองตามที่ผีเด็กบอกค่ะ ก็คือเกิดวันที่สิบสองเดือนสิบสองนะคะ ธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยแปด สองห้าศูนย์แปดค่ะ อายุแม่บัวคือหกสิบปีนะคะ เด็กที่แม่บัวฝันถึงนั้นนะคะ เป็นผีเด็กเขมรที่เคยมาเข้าฝันบอกเลขแล้วถูกมาหลายงวดแล้วค่ะ และเลขสิบสองของแม่บัวนี้นะคะ ยังไปคล้ายกับเลขของอาจารย์อุดม ช่องพ่อใหญ่ทีค่ะ คืออาจารย์อุดมนั้นนะคะ เป็นหมอยาสมุนไพร ท่านเล่าว่าหลวงตายิ้มมาที่ศาลหลวงปู่สวงที่บ้านค่ะ ที่บ้านเนี่ยจะมีศาลหลวงปู่สวงศาลใหญ่เลย พอหลวงปู่ยิ้มมากราบหลวงปู่สวงปุ๊บหลวงปู่สวงเนี่ยเข้าประทับร่างเลยค่ะ พอเข้าทรงร่างเสร็จแล้ว ท่านก็พูดว่า ซื้อเอาเลยนะ เจ็ดหนึ่งสอง ท่านบอกเลขแค่นี้ค่ะ บอกตัวเดียวเลยนะคะ เจ็ดหนึ่งสอง แอดเห็นว่าเลขหนึ่งสองเนี่ยคล้ายกันกับฝันแม่บัวนะคะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังในฝันนี้รวมกันเลยนะคะ ใครชอบก็ลองเอาไปลุ้นดูค่ะ ฝันที่สองค่ะ เป็นพ่อเป็ดช่องสาวหนิงพารวย ฝันว่าเดินเข้ามาในบ้าน แล้วในบ้านเนี่ยเต็มไปด้วยเนื้อเลยค่ะ เขาขนเอาเนื้อมาย่างมาสับมาทำกับข้าวกันนะคะ เนื้อเต็มบ้าน คนก็เต็มบ้านเยอะแยะไปหมดเลย เหมือนว่าเขากำลังมีงานนะคะกำลังจะจัดงานอะไรกันสักอย่าง ลูกหลานเนี่ยก็มากันครบทุกคนเลยนะคะ พ่อเป็ดเล่าว่าฝันแบบนี้เลยค่ะ แบบเดียวกันนี้เลย สองคืนติดแล้ว ฝันว่าคนมาเต็มบ้านนะคะ บ้านเลขที่ของผู้ฝันก็คือ สามสิบเก้า หมู่เก้าค่ะ ผู้ฝันตีเลขเพิ่มสามตัวด้วยก็คือเป็น ศูนย์สามเก้า นะคะ ก็อย่าลืมกลับเป็น สามหก เอาไว้ด้วย หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะคะ ว่าตอนนี้เลข สามเก้าเก้าสาม เนี่ย อั้นสุดฤทธิ์เลยค่ะ แต่ถึงจะอั้นยังไงนะคะ ถ้าใครจะซื้อเนี่ย จ่ายครึ่งเดียวก็เอาใช่ไหมคะ ฝันที่สามค่ะ แม่สีช่องบ่าวหน่องค่ะ ฝันว่าไปไหว้หลวงปู่สวงที่วัด ตอนก้มลงกราบนั้นนะคะ รูปปั้นของหลวงปู่เป็นองค์ยืนค่ะ เงยหน้าขึ้นมา หลวงปู่หายไปแล้วค่ะ ไม่รู้หายไปไหน สักพักผู้ฝันก็ได้ยินเสียงแตรรถดังขึ้น ผู้ฝันเดินออกมายืนแอบดูค่ะ เขาก็เปิดไฟใส่ด้วยนะคะ นอกจากบีบแตรแล้ว รถคันที่ผู้ฝันออกมาดูนั้น บอกว่าเห็นหลวงปู่สวงอยู่ในรถค่ะ ทะเบียนรถก็คือ สามขีดศูนย์เก้าเก้าเก้า ค่ะ ฝันที่สี่นะคะ เป็นหลวงปู่ช่องพ่อสวัยค่ะ หลวงปู่ท่านไปนั่งสมาธิในป่าช้านะคะ กลางหลุมศพ จากนั้นก็มีองค์พญานาคขับมาสื่อสารด้วย บอกว่าให้ทำบายสีหน้าเกี้ยว เมตรห้าสิบ จากนั้นท่านก็ชี้ลงพื้นดินข้างล่าง แล้วบอกว่า เก้าห้า ท่านก็เลยตีเลขให้กับลูกศิษย์ก็คือ หนึ่งห้าศูนย์ กับ เก้าห้า นะคะ อย่าลืมเอา เก้าห้า ไปกลับหัวกันไว้ด้วยนะคะ ฝันที่ห้าค่ะ น้าเด๋อช่องบ่าวแอม น้าเด๋อฝันแม่นนะคะ งวดนี้ฝันสองครั้งแล้วนะคะ ฝันล่าสุดเนี่ยฝันว่าขี่รถไปแล้วติดฝนค่ะ ฝนตกหนัก ก็เลยต้องแวะเข้าไปหลบฝนในศาลาข้างทาง ศาลานี้ในเรื่องจริงนะมีคนมาผูกคอตุยนะคะ แล้วในฝันเนี่ยก็รู้สึกกลัวด้วย เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าศาลานี้เนี่ยมีคนมาผูกคอค่ะ แต่ว่าฝนแรงมากเลยก็เลยต้องเข้าไปหลบก่อน พอเข้าไปก็มองขึ้นไปดูบนขื่อที่เขาใช้ผูกคอค่ะ เห็นตัวเลขค่ะ ห้าหกเก้า อยู่บนขื่อ พอฝนใกล้จะหยุดนะคะ บรรยากาศก็มืดๆลงแล้ว เขาก็เลยขี่รถกลับออกมา ทะเบียนรถที่ขี่ไปคือ สี่สองหกสอง และเมื่อตอนต้นงวดค่ะนะเด๋อก็ฝัน อันนี้ฝันได้เลขจากผีวัดร้างนะคะ ตามกลับมาบ้านมาบอกเลขค่ะ ต้นงวดนั้นผีวัดร้างบอกเลข หกสองห้า นะคะ อย่าลืมเอาไปตัดสองตัวกลับหัวกลับหางกันด้วยนะคะ ฝันที่หกค่ะ เป็นฝันของคำแก้วช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ฝันว่าไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่ง ในฝันนั้นพักห้องเลขที่สองศูนย์เจ็ดนะคะจำได้ชัดเจน สักพักก็มีคนมาเคาะห้อง พอเปิดประตูดู เห็นเป็นเงาผู้ชายร่างสูงใหญ่อยู่หน้าห้องค่ะ ยื่นเงินแบงค์ห้าสิบเข้ามาให้ แล้วบอกกับผู้ฝันว่าผู้ฝันเนี่ยทำร่วงเอาไว้ก็เลยเอามาคืน ผู้ฝันตีเลขเพิ่มเติมนะคะ แบงค์ห้าสิบเนี่ยเป็นแบงค์รุ่นเก่าสมัยรัชกาลที่เก้าก็เลยตีเป็นเก้าห้าศูนย์ แล้วก็เลขห้องด้วยนะคะสองศูนย์เจ็ดค่ะ ฝันที่เจ็ดค่ะยายบุญช่องพ่อใหญ่ที เขาฝันว่ากุมารมาบอกเลขนะคะบอกเลขยายคือเจ็ดแปด แล้วยายเนี่ยยังเล่าฝันของเพื่อนด้วยก็คือยายจ่อยยายจ่อยเล่าว่าปู่มาเข้าฝันนะคะมาหาในบ้านแกก็เลยขอเลขกับปู่ ปู่บอกว่าให้ไปเอาเลขที่ยายบุญ ยายจ่อยบอกว่าไปไม่ได้หรอกเจ็บขาไปไม่ถึง ผู้หญิงที่มากับปู่ก็บอกว่าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูให้เอง แล้วเขาก็บอกเลขยายจ่อยมาก็คือเจ็ดสามห้าค่ะ ฝันที่แปดนะคะเป็นป้าแต่ช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ฝันตั้งแต่ต้นงวดนะคะฝันว่ากลับบ้านไปหาพ่อพ่อก็เอาเนื้อมาทำซอยจุให้กินค่ะ ในฝันได้กินจนอิ่มเลยนะคะ แล้วพ่อก็ถามสารทุกข์สุขดิบความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นยังไงบ้าง ลูกก็บอกว่ายังจนเหมือนเดิมนะคะก็ถามผีพ่อว่าแล้วทำยังไงถึงจะร่ำรวยได้ ผีพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อจะให้เลขเอาไปซื้อเอานะ เลขที่พ่อเขียนให้ก็คือสี่ห้าเจ็ด หนึ่งห้าแล้วก็หกห้าค่ะ พ่อผู้ฝันนั้นเสียเมื่อตอนอายุเจ็ดสิบแปดปี เลขหกห้าอย่าลืมกันเก้าห้าไว้ด้วยนะคะ ฝันที่เก้าค่ะเจ๊แดงช่องโอปอ ฝันว่าภูมิเจ้าที่เนี่ยมากระซิบบอกเลขค่ะ รอบแรกเขากระซิบว่าสี่เจ็ดสองได้ยินแต่เสียงนะคะไม่เห็นหน้า ฝันรอบล่าสุดนะคะคราวนี้เนี่ยโผล่หน้ามาให้เห็นจะๆเลยค่ะตรงหน้าเลยแล้วก็บอกเลขเบาๆนะคะกระซิบเหมือนเดิมเจ็ดหกเจ็ดค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกันเลขเก้าไว้ด้วยนะคะเป็นเจ็ดเก้าเจ็ด แล้วก็อย่าลืมตัดสองตัวด้วยค่ะผู้ฝันบอกว่าได้เลขจากผีกระซิบบอกเนี่ยมาสามงวดแล้วนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สี่ค่ะ ฝันที่สิบนะคะอันนี้ไม่ใช่ฝันนะคะเป็นเลขจากการทำพิธี พิธีเชือกผูกคอนะคะจากช่องโอปอค่ะ เชือกทำพิธีได้เลขห้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดแปดค่ะอย่าลืมเอาไปตัดสองตัวกันด้วยนะคะ พ่อนิยมคนทำเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำได้มาหลายงวดแล้วทำเลขจนรวยเลยค่ะแอดก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะอยากให้ เอฟ ซี รวยทุกคนเลยค่ะ และทั้งหมดที่เล่ามานี้ก็คือความฝันนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำพิธีหรือว่าการเข้าทรงต่างๆ ล้วนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมรับฟังด้วยค่ะ ใช้สติเยอะๆในการเสี่ยงโชคนะคะ อยากให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ